เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ปลูกไปปลูกมา โอ้โห ต้นสูงชะลูดเลย กิ่งก้านก็ไม่ค่อยจะมี แล้วดอกนะ ไปออกกันอยู่แค่ตรงยอดเดียว วันนี้แหละครับ เรามีเทคนิคเด็ด ๆ มาช่วยแก้ปัญหานี้กัน จะบอกว่าปัญหานี้เนี่ยนะ เป็นอะไรที่คลาสสิกสุดๆ เลยครับ ผมว่าใครที่ปลูกก็น่าจะเคยเจอกันมาบ้างแหละ แต่ข่าวดีก็คือมันมีทางแก้ครับ แล้วเป็นทางแก้ที่ง่ายและ work มากๆด้วยนะ เป็นเทคนิคที่พวกโปรเขาใช้กันทั่วโลกเลย เทคนิคที่ว่านี้เขาเรียกว่า Topping ครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่ม หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่อยากจะลองวิธีใหม่ๆ ที่มันง่ายๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตนะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้น่าสนใจมากๆครับ เอาละครับ งั้นเรามาลงลึกกันเลยดีกว่าว่าไอ้เทคนิค Topping ที่ว่าเนี่ยหลักการของมันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ Topping ก็คือการตัดยอดหลักที่อยู่บนสุดของต้นทิ้งไปเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยต้นไม้เขาจะโตขึ้นไปตรงๆ มียอดหลักแค่อันเดียวใช่ไหมครับ และตรงนั้นแหละที่จะเป็นจุดที่ดอกที่ใหญ่ที่สุดเขาจะโตขึ้นมา แต่การ Topping เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนเกม เปลี่ยนโครงสร้างการโตของต้นไปแบบสิ้นเชิงเลย พอเราตัดยอดหลักปุ๊บ ต้นไม้ก็จะหยุดสูงขึ้นไปชั่วคราว แล้วมันจะเปลี่ยนทิศทางการส่งพลังงานแทนครับ จากที่จะส่งขึ้นบนอย่างเดียว มันก็จะส่งออกไปที่กิ่งด้านข้างแทน ผลที่ได้คืออะไร ก็คือจากเดิมที่มียอดเดียวเดียวๆเนี่ย มันจะแตกยอดใหม่ออกมาเป็น 2 ยอด หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ นี่แหละครับคือความเจ๋งของเทคนิคนี้เลย จาก 1 กลายเป็น 2 เอ๊ะ เราอาจจะสงสัยกันว่า แค่ตัดยอดเนี่ยนะ มันจะไปช่วยเพิ่มผลผลิตได้ยังไง มาครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกัน ว่าทำไมเทคนิคมันถึงได้ผลดีขนาดนี้ คืออย่างนี้ครับ ตามธรรมชาติเลยนะ พลังงานทั้งหมดของต้นไม้เนี่ย มันจะถูกส่งตรงไปที่ยอดที่สูงที่สุดเสมอ มันเป็นกฎของเขาเลย แต่พอเราตัดยอดนั้นทิ้งไป เอ้า พลังงานมันก็ไม่มีที่ไปสิครับ มันก็เลยต้องหาทางใหม่ สุดท้ายมันก็เลยถูกกระจายไปเลี้ยงกิ่งด้านข้างแทนทำให้กิ่งพวกนั้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็โตขึ้นมาเป็นยอดใหม่ๆนั่นเอง ผลลัพธ์ก็คือ เราจะได้จุดเกิดดอกหลายจุดเลยครับ กระจายไปทั่วทั้งต้น ไม่ได้ไปออกกันอยู่แค่ที่ยอดเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเหมาะสุดๆสำหรับคนที่ปลูกในร่ม หรือมีพื้นที่จำกัดครับ โอเค ทฤษฎีแน่นกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่ ภาคปฏิบัติ มาดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไงบ้าง ทีละ step เลยนะ เรื่องแรกที่ต้องย้ำเลยคือเรื่องของเวลาครับสำคัญมากๆ เราจะทำ Topping ได้แค่ในช่วงที่ต้นไม้กำลังโตเท่านั้น หรือที่เขาเรียกกันว่า Vegetative stage และต้องรอให้ต้นมีใบจริงอย่างน้อยๆ สัก 4-6 คู่หรือ 4-6 โหนดก่อนนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ต้นไม้ต้องแข็งแรงมากๆ สุขภาพดีไม่มีอาการป่วยเด็ดขาด เพราะถ้าเราไปตัดยอดต้นที่ยังเด็กเกินไป หรือกำลังอ่อนแอเนี่ย เขาอาจจะชะงักการโตไปเลย หรือที่แย่กว่านั้นคือไม่ฟื้นเลยก็ได้ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ง่ายมากๆครับ มีแค่กรรไกรคมๆ หรือใบมีดก็ได้ แล้วก็แอลกอฮอล์สำหรับเช็ดทำความสะอาด และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ มือที่นิ่งๆ กับใจเย็นๆครับ เรื่องการฆ่าเชื้ออุปกรณ์เนี่ยขอเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับว่าสำคัญมาก เพราะแผลที่ตัดไปเนี่ยมันคือประตูสู่การติดเชื้อเลย ถ้าอุปกรณ์ไม่สะอาด ขั้นตอนการทำก็มีแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเองครับ 1. หาจุดที่จะตัดให้เล็งไปที่ลำต้นหลักเหนือข้อใบที่ 4 หรือ 5 ขึ้นไป 2. ลงมือตัดเลยครับ ตัดแบบมั่นใจใจ ฉับเดียวให้ขาดไปเลยนะ พยายามอย่าให้ลำต้นมันช้ำ และสุดท้าย 3. ปล่อยให้เขาพักฟื้นครับ ช่วงนี้อาจจะต้องลดน้ำลดปุ๋ยลงหน่อย ให้เวลาต้นไม้ได้ฮิวตัวเอง แล้วเดี๋ยวอีกสัก 5-10 วัน ก็จะเห็นยอดใหม่ 2 ยอดแตกออกมาสวยๆ แทนที่ยอดเก่าแล้วครับ ทีนี้เรามาดูเกร็ดความรู้เพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจเทคนิคนี้แบบลึกซึ้งขึ้น แล้วก็จะได้ระวังไม่ไปทำพลาดในจุดที่คนอื่นเขาพลาดกันบ่อยๆ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเทคนิคที่ชื่อคล้ายๆกันอย่าง FIM มาบ้าง มันต่างกันยังไง คืออย่างนี้ครับ Topping เนี่ยเราจะตัดยอดทิ้งไปทั้งหมดเลย ผลคือจะได้ยอดใหม่มา 2 ยอดเป๊ะๆ สวยๆ ควบคุมง่าย แต่ FIM เนี่ยมันเหมือนเราแค่เล็มๆยอดออกไปนิดเดียว ซึ่งมันอาจจะทำให้แตกยอดใหม่มา 3-4 ยอดเลยก็ได้ แต่ข้อเสียคือมันคาดเดาผลยากกว่ามาก เอาเป็นว่าถ้าเป็นมือใหม่นะ ผมแนะนำให้เริ่มจาก Topping ก่อน ชัวร์ที่สุดครับ อีกคำถามยอดฮิตเลย แล้วเราควรจะ Topping กี่ครั้งดี คำตอบก็คือ ต้องดูที่ความแข็งแรงของต้นไม้เป็นหลักเลยครับจำง่ายๆแบบนี้ก็ได้ เริ่มต้นจากครั้งเดียวก่อน แล้วดูว่าต้นไม้เราฟื้นตัวดีไหม ถ้าเขาฟื้นตัวเร็ว แข็งแรงดี ค่อยคิดถึงครั้งต่อไปครับ แต่ต้องเว้นระยะให้เขาได้โต มีข้อใบใหม่งอกขึ้นมาอีกสัก 2-3 ข้อก่อนนะ ค่อยทำซ้ำ และนี่คือลิสต์ข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยมากๆ อยากให้ทุกคนระวังกันไว้เลยครับ 1. รีบทำเกินไปตอนที่ต้นยังเล็กมากๆ 2. ใช้อุปกรณ์สกปรกไม่ฆ่าเชื้อ อันนี้เสี่ยงติดเชื้อสุดๆ 3. ตัดต่ำเกินไป 4. ไปทำตอนที่ใกล้จะออกดอกแล้ว อันนี้ก็ไม่ควร และข้อสุดท้ายที่ย้ำแล้วย้ำอีก อย่าเด็ดขาดเลยนะ อย่าไปทำกับต้นไม้ที่กำลังอ่อนแอหรือป่วยอยู่ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาทบทวนกันอีกทีว่าผลลัพธ์สุดท้าย ข้อดี ข้อเสีย และสิ่งที่ได้จากการทำ Topping Grafting เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ข้อดีที่เห็นชัดๆเลยนะ คือเราได้ยอดดอกเพิ่มขึ้น ควบคุมความสูงของต้นได้ทำให้แสงส่องลงไปถึงข้างล่างได้ดีขึ้น และแน่นอนผลผลิตโดยรวมมันก็เพิ่มขึ้นตามมา ส่วนข้อเสียก็มีบ้างครับ เช่น ต้นอาจจะชะงักไปแป๊บหนึ่งมีความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อถ้าเราทำไม่สะอาด และอย่างที่บอกไปเทคนิคนี้ไม่เหมาะกับต้นที่ยังเป็นต้นกล้า หรือต้นที่อ่อนแออยู่ครับ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนครับ ถ้าเราทำทุกอย่างถูกวิธีนะ เราจะได้ต้นที่เตี้ยลงมาหน่อย แต่เป็นพุ่มสวยแข็งแรงกว่าเดิม มีกิ่งก้านเยอะขึ้น และที่สำคัญคือมีดอกกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งต้น ซึ่งมันก็แปลว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นแบบเห็นๆนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับว่า ตัดให้ถูกจุดก็เท่ากับได้ดอกเพิ่มทั้งต้น นี่แหละครับคือหัวใจและบทสรุปของเทคนิค Topping ทั้งหมดเลย